สวัสดีครับ ผม Nat Kitsuwan นะครับ Live from ยู เอส วันนี้ October หก นะ วัน Tuesday ก็ถือว่าเป็นวัน <coughs> หนึ่งในสัปดาห์เป็นวันแห่งความรักนะฮะ Tuesday เป็นสีชมพูนะครับ <coughs> วันนี้ก็ให้ได้ชม ทิวทัศน์ท้องฟ้าสวยงามอีกแล้วนะครับ <coughs> ถนนทางที่อเมริกานี่ค่อนข้างสวยนะฮะ ขออนุญาตขับไปที่เลนกลางจะได้ดูสวยงามนะ ท้องฟ้าสวยถนนสวยนะครับ รถสบายๆ ไม่ติดไม่ขัด เท่าที่ทราบข่าวตอนนี้คืออเมริกานี่ <coughs> เปิดให้ใช้พื้นที่ใน Public ตัวอย่างเช่นร้านอาหารหรือ <coughs> ในสถานที่ต่างๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ ก็ จากปกติ ให้ใช้ไม่ถึงเดี๋ยวผมก็หาข้อมูลเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะว่า make sure ว่ามัน exactly ที่เขาบอกกันมานะครับ เพิ่งได้ข่าวมาจากร้านอาหารเพื่อนๆเขาบอกว่าตอนนี้เขาอนุญาตให้เข้าได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องไป find out ก่อนนะ คือปกติที่ผ่านมาก็อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วขยับไปนิดหน่อยประมาณ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ปัจจุบันล่าสุดเห็นบอกว่าสามารถเข้าไปใช้พื้นที่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเหมือนแต่ก่อนนะฮะ <coughs> แต่ยังต้องคงรักษา social distancing นะฮะที่หก ฟีตเหมือนเดิมนะฮะ แต่อย่างที่บอกคือร้านอาหารมันมันรักษาตรงนั้นค่อนข้างยาก แต่ทีนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าแต่ละ person คนจะต้องมีอุปกรณ์ protection ในแต่ละในแต่ละคนเอาเองนะฮะไม่ว่าจะเป็นหน้ากากที่ สามารถกันแบคทีเรียกันเชื้อโรคได้อย่างอย่างแน่นอนพอเห็นบางท่านบางที <laughs> ปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้มีนะก็ใช้แค่เสื้อดึงขึ้นมาปิดอะไรอย่างนี้จริงๆแล้วมันก็ไม่ค่อยจะถูกเท่าไหร่นะ <coughs> ถนนเส้นนี้ปกติถ้าท้องฟ้าสวยนะแล้วก็ และในเวลาปกติที่รถน้อยๆจะค่อนข้างสวยนะฮะสังเกตแนว ต้นไม้แนวต้นปาล์มตรงกลางนะแล้วก็ท้องฟ้าจะสวยงามนะค่อนข้างสวยงาม ก็ถือว่าเป็นความ สวยงามอีกส่วนหนึ่งนะฮะ <coughs> ในทุกเส้นทางการเดินทาง รถยนต์ก็จะมีสวยๆทั้งนั้นนะ Genesis สามจุดแปด นั่นคันขวามือเขาก็ทำมาให้ใกล้เคียงกับ Luxury Car ลักษณะของ <coughs> Genesis นี่ เครือข่ายของ ฮุนไดนะฮุนไดฮุนไดฮอนไดถ้าเป็นภาษา ฝรั่งนะเขาเรียก ฮอนไดแต่บ้านเราเรียกฮุนไดนะฮุนได ก็ถือว่าเป็นการถ่ายทอดวิวทิวทัศน์ สวยๆงามๆแล้วก็ สภาพความเป็นไปในชีวิตประจำวันนะ <coughs> ของคนที่อเมริกา ในรัฐฟลอริดานะครับ ข้างหน้านี้เป็นรถที่สวยนะฮะ เหมาะสำหรับวัยรุ่นที่ <coughs> ภาษาไทยเรียกว่ามีอันจะกินหน่อยนะ ภาษาไทยเรียก Land Rover นะฮะภาษาไทยเรียก Land Rover แต่จริงๆเขาอ่าน Range นะฮะมันมีมันมันมีออกเสียง e ตรงสุดท้าย Range Rover นะ Range Rover เวลาออกเสียง Land Rover ฝรั่งงงมันต้องมาออกเสียงว่า Range Rover คันนี้เป็นรุ่นสปอร์ตนะเป็นเล็กๆเปรียบเทียบแล้วเหมือนจะเป็นรถ เอส ยู วี คันเล็กแต่จริงๆแล้วคือสมรรถภาสมรรถนะของ Land Rover นี่สุดยอดอยู่แล้วนะ สามารถไต่เขาสามารถไต่เนินกำลังแรงม้าสูง ข้อเสียมีอยู่อย่างเดียวก็คือ ราคาแพง <laughs> เท่านั้นนะอย่างอื่นโอเคมุมนี้เป็นมุมที่สวยนะเป็นมุมเปิดกว้าง สังเกตท้องฟ้าจะสวยงามเหมือนเราขับรถกำลังจะพุ่งอยู่บน เนินเมฆนะ ขออนุญาต plus two สักเล็กน้อย อ่าเราจะได้เห็นรถหกล้อข้างหน้านะครับสังเกตรถหกล้อข้างหน้ารถหกล้อประเทศอเมริกาเนี่ยไม่เหมือนรถบ้านเรานะหัวหัวตัดสังเกตได้ว่ารถหกล้อ ลักษณะจะเป็นเหมือนรถเก๋งนะฮะไอ้ไม่ใช่รถเก๋งเหมือนเหมือนรถกระบะขอโทษทีเมื่อกี้มีสายเข้ามาเลย <laughs> เบอร์ ก็จะเป็นลักษณะนั้นนะ จะเหมือนรถกระบะแต่ว่า จะมีล้อเพิ่มแล้วก็เครื่องยนต์จะใหญ่ขึ้นจะไม่เหมือนบ้านเราเป็นรถหัวตัดนะเป็นรถหกล้อบ้านเรารถบรรทุกหัวตัดไม่มีนะจะมีก็เป็นรถทรัค ประเภทสิบล้อขึ้นไปเลยนะครับ จริงๆแล้วก็คือรถพิกอัพระดับหนึ่งแต่ว่าจะมีเครื่องยนต์ใหญ่ขึ้นตัวถังใหญ่ขึ้น นะจะเป็นอย่างนั้นไปเรื่อยๆขนาดใหญ่ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเป็นแค่สี่ล้อก็จะเหมือนข้างหน้านี้นะฮะยก four wheel เหมือนลักษณะยก four wheel เป็นรถสี่ล้อเราเราบ้านเราก็เรียกรถกระบะธรรมดาหรือรถปิกอัพ แต่ถ้าเป็นหกล้อก็จะเป็นใหญ่ขึ้นมีตีโป่งออกมาล้อ double ข้างหลัง นะฮะ ถึงแม้ว่าจะเป็นรถขนาดใหญ่ก็จริง ล้อล้อหน้าก็จะเป็นล้อเดียวอยู่เสมอนะในการ control แต่ว่าล้อหน้าจะถูก เส้นผ่าศูนย์กลางจะใหญ่ขึ้นแล้วก็หน้าจะกว้างขึ้นตามขนาดไปนะฮะ ผมเคยเห็นรถสิบแปดยี่สิบล้อ เคยเห็นอยู่ครั้งเดียวนะล้อหน้ามีสองล้อแต่ว่ามันค่อนข้าง จะ เคลื่อนตัวช้าเขาใช้เฉพาะงานพื้นที่ไม่ได้ออกมาวิ่งตามถนนแบบนี้นะแต่รถตามพื้นที่ตามถนนจะต้องเป็นโดยมากทัศนวิสัยในการขับขี่จะเป็นประมาณล้อเดียวเท่านั้นนะ รถกระบะที่นี่ค่อนข้างแพงนะฮะที่เราเห็นเห็นอยู่เมื่อกี้นี้ราคาแพงนะฮะอย่างคันซ้ายราคาก็รวมๆ <laughs> ไล่ๆรถเบนซ์นะ ไม่ถูกนะถ้าเป็นเครื่องยนต์ดีๆ four wheel drive อยู่ที่ ห้าหกหมื่นเหรียญราคาก็พอกับรถเบนซ์นะ อย่างคันหน้านี้ ซี สามร้อย ราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณรวมๆ สามหมื่นแปด สี่หมื่นนะซึ่งราคาก็พอกับรถกระบะที่ผ่านมาเป็น four wheel drive อันเนี้ย <coughs> แหมมีหนึ่งหนึ่งท่าน ยังไม่เห็นนะเดี๋ยวว่าเป็นใคร ส่งรูปหัวใจมารัวๆ อ๋อน้องน้อยสวัสดีครับ นิตยาสุภกิจนะครับเพื่อนๆ <coughs> อาจจะรู้จักในโลกออนไลน์ นะเป็นคนน่ารักอีกหนึ่งคนใครยังไม่ได้ติดตามใครยังไม่ได้ <coughs> ได้ follow ก็ไป ทำความรู้จักจับไม้จับมือกันนะฮะน้องนิตยาสุภกิจเป็นคนน่ารักมากๆมีเทคนิค ต่างๆสอนในการออนไลน์แล้วก็ ค้าขาย เครื่องสำอางนู่นนี่นั่นก็อะไรลองติดต่อดูนะเผื่อจะได้มีโอกาสต่อยอดไปเนื่องจากว่าอย่างที่บอกคือวิกฤตตอนนี้มันไม่ค่อยดีนะ เห็นว่าถึงปัจจุบันจะดีขึ้นแต่ว่าการทำมาค้าขึ้นก็ยังไม่ค่อยจะ ดีเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง รู้จักคนไว้เยอะๆยิ่งดีนะฮะยิ่งดีขอบคุณนะน้องน้อย <laughs> ขอบคุณนะก็มาสั้นๆนะมาสั้นๆงานถ่ายทอด ความเป็นไปในต่างประเทศดู ปกติสภาพของอเมริกาตอนนี้ก็คล้ายๆจะปัจจุบันนะแต่ว่าผู้ติดเชื้อยังมีสูงอยู่นะ แต่ว่า คนก็ใช้ ถนนใช้พื้นที่ทำธุรกิจค่อนข้างจะเหมือนเดิมนะฮะแต่ที่สำคัญก็คือ สังเกตฮะมองไปข้างหน้าถนนโล่งมากๆมันก็มีอยู่อย่างเดียวก็คือตอนนี้คือโรงเรียนเปิดแล้วแต่ว่า กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นการเรียนออนไลน์นะฮะสามารถเลือกได้ตอนนี้คุณสามารถเลือกได้ว่าจะเลือกให้บุตรหลานก็อยู่ที่ผู้ปกครองนะไปเรียนลงที่โรงเรียนหรือว่าจะให้เรียนทางออนไลน์ แต่ใน semester แรกนี่ก็ ปกติคือ กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เรียนออนไลน์ แต่เข้าใจว่าในช่วงอีก สองสาม เดือนข้างหน้าก็เหตุการณ์จะเปลี่ยนไปขึ้นรถก็จะมีมากขึ้นเพราะเนื่องจากว่า คนออกมาใช้รถใช้ถนนมากขึ้นถ้าโรงเรียนเปิดนะฮะ แต่ว่าธุรกิจห้างร้านต่างๆก็น่าจะถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กลับมาเปิดกลับมาเหมือนเดิมแต่ว่าผู้คนก็ยังไปใช้พื้นที่น้อยอยู่นะ ก็ยังมีประมาณว่ากลัวๆกล้าๆกันอยู่ แต่ก็อย่างหนึ่งก็ยังเป็นข้อดีคือทำให้ธุรกิจมันเคลื่อนตัว ถ้าย้อนกลับไป ผู้ติด เชื้อโรคหรือหรือผู้ผู้ที่เสียชีวิตกันค่อนข้างสูงกว่าแต่เริ่มต้นนะแต่ แต่ดูเหมือนว่าคนจะไม่กลัวแล้วนะตอนนี้เพราะเนื่องจากว่าถ้ากลัวกลัวมากก็อดตายนะตอนนี้ก็เลยทุกคนก็เลยพยายามที่จะออกมา <coughs> ทำงานหาเงินหารายได้กันมากขึ้น แหมเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายทอดตอนเขากำลังเป่า อยากจะถ่ายทอดให้เพื่อนๆดูประเทศนี้มันมีอะไรแปลกๆอยู่ผมบอกเลยในไลฟ์ผมจะมีอะไรแปลกๆให้ดู คือเวลาเขาตัดหญ้าริมถนนเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ย ที่เขาเรียกว่า mow the lawn นะพวกพวกที่ทำงานตัดตกแต่งสวนในภาษาอังกฤษเขาเรียก mow the lawn นะ เขาก็จะมาตัดแต่งใช่ไหมแปลกแต่จริงคือเขาจะเก็บใบไม้เก็บไปหมดเลยเหลือแต่หญ้า หญ้าเนี่ยเขาก็จะเป่าบนถนน ผมก็ยังสงสัยว่าที่เป่ามาบนถนนน่ะเพื่ออะไรเพื่อว่าให้มันเป็นจุลินทรีย์เข้าไปในท่อระบายน้ำเพื่อย่อยสลายหรือเปล่า อันนี้ว่าจะไปไฟเอายังไม่มีโอกาสได้ไฟเอานะแต่เขาจะเป่าออกมานะฮะ บางทีเพิ่งตัดหญ้าใหม่ๆเนี่ยถนนจะดูสกปรกไปหมดเลย ก็จะเป่าหญ้าพื้นเขียวๆเนี่ยลงมาเต็มถนนหมด แล้วบางทีอันมันก็จะเป็นอันตรายเล็กๆเพราะเขาจะไม่คำนึงถึงว่าเวลารถขับมาจังหวะที่มันฟุ้งใส่หน้ารถมันก็ค่อนข้างน่ากลัวนะถ้าเป็นคนสูงอายุบางทีก็ตกใจได้ ผมก็ตกใจผมก็แปลกใจนะในทุกพื้นที่ก็ทำเหมือนกันหมดเลย แล้วผมมามองนึกว่าถ้า เป็นแบบนี้ทำไมเขาถึงไม่ไม่ไม่จับ ไม่ไม่ให้ ticket หรือไม่ประกาศว่ามันผิดหรือมันอะไรก็เลยน่าจะมองในแง่ดีก็เข้าใจว่าคงจะเป็นเพื่อให้มันเป็นจุลินทรีย์หรือสิ่งที่มันย่อยสลายได้เพื่อลงไปในท่อระบายน้ำเพราะท่อระบายน้ำนี่ค่อนข้างใหญ่นะฮะ ตรงที่บริเวณบริเวณเราเราวิ่งอยู่เนี่ยด้านใต้จะเป็นอุโมงค์ขนาดใหญ่เหมือนกันส่งน้ำนะส่งน้ำออกออกนอกพื้นที่นี่ว่าเวลาฝนตกหนักๆเขาถึงน้ำไม่ท่วมก็เพราะแบบนี้นะฮะ แล้วจริงๆแล้วไอ้ตรงทางเข้าเนี่ยก็ไม่เหมือนบ้านเรานะมีตะแกรงมีรูอันนี้เขาไม่มีตะแกรงมีรูนะก็คือเด็กถ้าเด็กตัวเล็กสังเกตด้วยด้านขวามือนะตรงประมาณป้ายเนี่ยเห็นไหมลงไปทั้งตัวได้เลยนะ แต่ก็มันจริงๆแล้วก็ไม่มีใครลงไปก็เศษขยะเศษอะไรมันก็ลงไปได้เต็มที่นะแต่แปลกก็คือว่ามันไม่ตัน มันยังไงมันก็ไม่ตันนะไม่เหมือนบ้านเรามีตะแกรงอย่างดีก็ยังตันนะ อาจจะเป็นเพราะขนาดใหญ่แล้วก็มีที่กักเก็บและมีที่ตรวจสอบ คอยตรวจสอบตลอดเวลาตรงนั้นก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ <coughs> ขอบคุณนะครับก็จะใกล้ถึงเป้าหมายแล้วผมใช้เวลาสั้นๆเพราะว่าใช้พื้นที่ไม่อยากใช้พื้นที่มานานๆเหมือนแต่เก่าแล้วนะยกเว้นว่าเราไปทำคอนเทนต์ก็จะมีประมาณนี้แล้วก็ดึงเทป ส่วนหนึ่งไปลงใน YouTube นะเพื่อ สร้างรายได้สองแพลตฟอร์มขึ้นมาให้มันควบคู่กันไปนะครับ <coughs> ก็ขอขอบคุณนะน้องน้อยเดี๋ยวกลับหน้าให้ดูสักเล็กน้อยอาจจะไม่ได้เห็นหน้ากันตั้งนานแล้วลืมแล้ว ขอบคุณขอบคุณขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาทักทายกันนะ <coughs> ยินดีที่ได้มีโอกาสต้อนรับรับใช้ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ถือเป็นวันอีกหนึ่งวันอีกนี้ อีกหนึ่งวันแห่งวันแห่งความสุขนะฮะเป็นวันเขาเรียกว่าเป็นวันอะไร เอ่อวัน lovely day ผมใช้คำว่าวัน lovely day มันเป็นวันอังคารเนาะวันอังคารเป็นวันแห่งความสุขจริงๆจะใส่เสื้อสีชมพูแล้วแหมแต่เดี๋ยว อาจจะมีการโห่สวัสดีครับคุณลาตีนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาต scroll ดูว่ามีเพื่อนๆท่านใดพิเศษเข้ามาไหม ขอบคุณนะครับที่เข้ามาทักทายกัน ก็จริงๆแล้วในแฟนเพจปกติไม่ต้องแชร์ออกไปเพราะโดยมากคนจะรู้จัก ผมพี่แนทอยู่ในใน <coughs> มาในหน้าเฟซมากกว่าแฟนเพจนะเดี๋ยวผมก็พยายามจะสับไปสับมามันก็เลยอาจจะ คนเข้ามาทักทายเล็กน้อยเพราะว่าแฟนเพจเนี่ย มัน ปกติคือถ้าเราไม่ลง ถ้าเราไม่ลง advertise มันก็จะปิดถูกปิดการมองเห็นนะเพราะฉะนั้นคือสิ่งสำคัญก็คือบางครั้งเราก็จะต้อง ลอง <laughs> ต้อง advertising ด้วยแต่กรณีอย่างผมเนี่ยคือผมเป็นการถ่ายทอดเพื่อความสุขถ่ายทอดถ่ายทอดสิ่งบางสิ่งบางอย่าง ในแง่มุมหรือสิ่งที่เราเคยเห็นบนโลกใบนี้ในจุดตรงนี้เพื่อไปอีกหนึ่งหนึ่งฝั่งหรือหนึ่งหนึ่งความรู้สึกของอีกฝั่งโลกหนึ่งให้ได้เห็นหน้าค่าตากันให้ได้เห็นว่าประเทศต่างประเทศหรือประเทศนอกเขาเป็นยังไงกันมั่งนะฮะก็แล้วประสบการณ์ที่มีมีอยู่ก็ส่งส่งผ่านต่อไปเล่าเรื่องราวนู่นนี่นั่นเพราะนั้นก็คือ สิ่งที่บอกได้คือสิ่งที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าเหมือนกับรถตัดหญ้าเมื่อกี้นะเราเห็นเราก็จะบอกไปเห็นอะไรเราก็จะพูดนึกถึงเรื่องประวัติแล้วก็จะบอกให้ฟังได้นะฮะอันนี้คือในแฟนเพจเนี่ยถ้าเราไม่ลง advertisement เนี่ยมันก็จะถูกปิดการมองเห็นดังนั้นวิธีการก็คือเวลาเข้ามาก็ช่วยแชร์ให้ผมหน่อยเพราะเนื่องจากว่าเวลาผมแชร์แชร์ค่อนข้างยากสวัสดีพี่ระเวศสวัสดีครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะจะจะไปแล้วนะฮะผมจะพยายามไลฟ์สั้นๆแล้วก็ติดตามกันได้ในทุกๆวันผมจะใช้พื้นที่ตรงนี้ในทุกๆวันประมาณสิบนาที สิบห้าถึงยี่สิบนาทีเท่านั้นไม่น่าเกินไม่เหมือนแต่เก่านะยกเว้นว่ากรณีที่ผมตั้งใจจะไปทะเลหรือว่าไป park อันนั้นคือเป็นชั่วโมงแน่นอนจะมีคอนเทนต์มาวิธีการมีตัวตนหรืออะไรแล้วแต่นั้นจะมาเรื่อยๆแต่ถ้ากรณีจะเป็นลักษณะแบบว่าห้านาทีสิบนาทีในช่วงการเดินทางจะเป็นการเล่าเรื่องราวหรือประสบการณ์ที่ผ่านมาเห็นตรงไหนเห็นอะไรก็จะมาเล่าให้ฟังตรงนี้ก็ขอบคุณนะน้องน้อยและเพื่อนๆเข้ามามากันใหญ่มากันใหญ่ ขอบคุณพี่ละเวศนะขอบคุณคุณลาตีเมื่อกี้นะขอบคุณพี่เล็กนะครับ ขอบคุณหลายๆท่านที่เข้ามาทักทายกัน ก็ เป็นการเดี๋ยวบอกให้ฟังเนี่ยเป็นการดิ้นรนเพื่อหาช่องทางอยู่รอดเอาเป็นแบบนี้นะใครก็ทำมั่งก็ได้เพราะผมเห็นหลายๆคนเป็นแล้วนะเราไปใช้พื้นที่ YouTube ใช่ไหมเพื่อต้องการ สร้างตัวตนขึ้นมาตรงนั้นแต่ปรากฏว่ามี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 บางสิ่งบางอย่างเขาบล็อกบล็อกไว้เราก็จำเป็นจะต้องดิ้นรนผมก็เลยใช้วิธีการนี้นะฮะไลฟ์ช่วงสั้นแล้วก็ดึงเทปเอาไปลงในนั้นด้วยเพื่อเป็นการต่อยอดไปอีกทีหนึ่งมันไม่มีอะไร ปิดและป้องกันเราให้เราพัฒนาไปจากนี้ได้เพราะนั้นคือ ถ้าใครเป็นลักษณะเดียวกันนะไม่ว่าโดนเรื่องอะไรมาอย่าจิตตกนะฮะ พยายามหาช่องทางออกคิดให้มันได้มันคืออะไรใหม่ๆก็โดนก็คิดอยู่นะแต่ปัจจุบันนี้คือ สำคัญคือเราต้องเป็นผู้ให้ ถ้าเราคิดถึงเรื่องรายได้ที่เราจะได้มามันไม่รอดนะยกเว้นอันนี้อันนี้คือเราคือยกเว้นกรณีลักษณะผมนะเป็นการแบ่งปันเพื่อสร้างตัวตนแต่กรณีที่คนมีธุรกิจส่วนตัวหรือว่ามี ลักษณะธุรกิจความรู้คอร์สออนไลน์อันนั้นไม่เป็นไรนะเจาะจงลงไปลึกๆเลยเราขอเน้นย้ำไปในทางทำในแฟนเพจนั่นดีที่สุดแล้วนะฮะเจาะเจาะลึกลงไปง่ายๆแต่กรณีที่แบบลักษณะว่าใครไม่รู้จะทำอะไรแต่ผมนี่มีงานประจำคือคนที่มีงานประจำเนี่ยไปลักษณะแบบนี้ดีโอเคเราเจออะไรเราก็ถ่ายเราถ่ายทอดไปมันจะต่อยอดไปได้เรื่อยๆและไอ้ที่เราถ่ายทอดต่อยอดไว้นั่นแหละมันคือสิ่งที่จะสร้างรายได้หรือที่เรียกว่า passive income โดยคุณไม่รู้ตัววันหนึ่งคลิปอะไรสักอย่างหนึ่งมันไปถูกใจใครแล้วมันก็ต่อๆบอกต่อๆกันไปวันนั้นคุณตื่นขึ้นมามีเงินเป็นหมื่นเป็นแสนเข้ามาในกระเป๋า โดยที่คุณไม่รู้ตัวก็สั้นๆนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับน้องดาฝากฝากฝากส่งให้คุณแม่ดูด้วยนะคุณแม่อยากเห็น น้องดาก็เป็นคน สนิทที่บ้านด้วยนะก็มันก็ถ่ายทอดให้คุณแม่ได้เห็นนะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามกันนะผม Nat Kitsuwan วันนี้ Live from ยู เอส อีกครั้งหนึ่งบนแฟนเพจนะครับดูแลตัวเองนะครับสำคัญที่สุดเพื่อนฝูงคนรอบข้างบุปการีเน้นย้ำนะอย่าดูแลเขานะครับแล้วก็แบ่งปันเพื่อนฝูง มีอะไรก็แบ่งปันบนพื้นฐานของความสุขที่คุณมีนะอย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อน แล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะอาจจะเป็นพรุ่งนี้พรุ่งนี้ต่อๆไปเรื่อยๆในทุกๆวัน วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
And on and on we'll go.